ข้อ3ครับน้อง เมื่อเวลา 4 โมงเย็นนะครับแดงวัดความยาวของเงาเสาโทรเลขต้นหนึ่งได้15 เมตรครับและวัดความยาวเงาของตัวเองได้ 2.5 เมตรถ้าแดงสูง150 เซนเสาโทรเลขสูงเท่าไหร่เหมือนเดิมเลยน้อง เงาที่เกิดจากอะไร ไม่มี ไอน์สไตน์บอกว่าไม่มีเพียงสิ่งเดียว ก็ไม่มี เพียงสิ่งเดียวก็จะไม่มีเชเวนเซนเตอร์ไม่มีเพียงสิ่งเดียวก็จะไม่มีโทรทัศน์ไม่มีเพียงสิ่งเดียวก็จะไม่มีลีการ์เด้นไม่มีเพียงสิ่งเดียวก็จะไม่มีประเทศไทยไม่มีสิ่งเดียวก็จะไม่มีโลกสิ่งนั้นคืออะไร ไอน์สไตน์บอกว่าสิ่งนั้นคือแสงครับ ดวงอาทิตย์เนี่ยอาจจะทำไมครับอาจจะไม่ต้องมีก็ได้แต่ถ้าเรามีไฟนีออน มันก็ยังคงจะมีชเวนเซนเตอร์อยู่แต่เมื่อไหร่ไม่มีแสงคำเดียวครับโอ้โห อยู่ไหน อยู่ไหน เก่งมากเลยอ่ะไอน์สไตน์นะไม่ใช่คำพูดของพี่แบงค์นะคำพูดของไอน์สไตน์เขาบอกว่าไม่มีเพียงสิ่งเดียวสิ่งอื่นจะไม่มีสิ่งนั้นคือแสงสุดยอดครับนี่คืออัจฉริยะ หมายเลขหนึ่งของโลกไม่นับ อย่างเดียวก็คือศาสดาของทุกศาสนาเขาถือว่าศาสนาของทุกศาสนาเนี่ย เก่งกว่าไอน์สไตน์แต่ว่าถ้าไม่นับเนี่ยไม่นับศาสดาเนี่ย เขาถือว่าตั้งแต่มีมนุษย์ขึ้นมาบนโลกใบนี้ไอน์สไตน์คือคนที่เก่งที่สุดในโลกใบนี้ ไม่มีเลยนะใครที่จะเก่งเท่าไอน์สไตน์เนาะ ไม่รู้ว่ายุคเราจะทันไหมนะคนที่เก่งกว่าไอน์สไตน์นะไอน์สไตน์นี่เก่งที่สุดนะครับ พร้อมนะครับ นิวตันกับไอน์สไตน์นี่ใครเกิดก่อนกัน คนละยุคกันเลยนะ คนละยุคกันเลยนะเราเคยเห็นภาพถ่ายของ ไอน์สไตน์เยอะไหมเยอะ เยอะแต่เราเคยเห็นภาพถ่ายของนิวตันไหมมันคนละยุคกันเลยครับ คนละยุคกันเลยครับนิวตันกับไอน์สไตน์คนละยุคกัน ไอน์สไตน์ตายไปตั้งนานแล้ว ไม่ใช่ นิวตันตายไปตั้งนานแล้วไอน์สไตน์เพิ่งจะเกิด เข้าใจครับเพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่าในหนังสือวิทยาศาสตร์เราจะเห็นภาพของใคร เราจะเห็นภาพของไอน์สไตน์ที่เป็นรูปถ่ายหัวฟูๆมีหนวดแหละ ท่านี้จริงๆไปดู ไอน์สไตน์ชอบทำท่านี้จริงๆไปดูท่านี้ ไปดูครับไม่เชื่อไปดูเคยเห็นไหมไม่เคยเห็นไปดูครับไปดูมีเยอะแยะเลยครับแต่เราเคยเห็นภาพของนิวตันไหมครับ ไม่มีครับเพราะอะไรครับเพราะว่ายุคของนิวตันเนี่ยกล้องถ่ายรูปยังไม่พัฒนาไปถึงไหนเลยครับแต่ยุคของไอน์สไตน์มีผลงานเด่นเรื่องแสงครับอะไรที่เป็นเกี่ยวกับเลเซอร์ เครื่องเล่น DVD ถ้าไม่มีไอน์สไตน์จะไม่มีเครื่องเล่น DVD ถ้าไม่มีไอน์สไตน์จะไม่มีกล้องไม่มีกล้องเลยพวกนี้ไม่มีกล้องเลย นะครับเก่งไหมไอน์สไตน์สุดยอดจริงๆนะ โอเคอะไรที่เกี่ยวข้องกับเลเซอร์นั่นแหละคือผลงานของไอน์สไตน์หมดเลย เขาบอกว่า นิวตันค้นพบแรงดึงดูดของโลกพาโลกก้าวเข้าสู่คลื่นลูกที่สองเขาเรียกว่ายุคอนาล็อกนะครับต่อไปไอน์สไตน์ นะครับเกิดขึ้นบนโลกใบนี้นะครับก็พาโลกเนี่ยเข้าสู่คลื่นลูกที่สาม นะครับ นะแล้วก็ไอน์สไตน์เนี่ยบั้นปลายชีวิตเนี่ย เป็นทุกข์มากเพราะว่าอะไรเพราะว่ามีคนใช้ความรู้ทฤษฎีสัมพัทธภาพของเขาเนี่ย ไปสร้างระเบิดปรมาณูแล้วก็ไปวางที่ฮิโรชิมาทำให้คนตายจำนวนมากเขาเศร้ามากเลยที่เขาเก่งมาก แต่เพื่อนมนุษย์ใช้ความรู้ของเขาไปฆ่าล้างกันเอง คำอีกคำหนึ่งของไอน์สไตน์ที่มันพี่ชอบมากเลยทำให้เราได้คิดนะคำนั้นคือคำว่าข้าพเจ้าสมมติว่าพี่เป็นไอน์สไตน์นะ ข้าพเจ้าไม่ทราบหรอกครับว่า ในสงครามโลกครั้งที่สามเนี่ย มนุษย์ จะสู้กัน ด้วยอาวุธอะไรข้าพเจ้าไม่ทราบครับแต่ข้าพเจ้ารู้อย่างแน่ครับว่าสงครามโลกครั้งที่สี่ มนุษย์จะสู้กันด้วยไม้และก้อนหิน ไอน์สไตน์บอกว่าสงครามโลกครั้งที่สามเนี่ย ข้าพเจ้าเองก็ไม่รู้ครับว่ามนุษย์จะสู้กันด้วยอาวุธอะไร แต่ข้าพเจ้ามั่นใจอย่างยิ่งครับว่าสงครามโลกครั้งที่สี่นั้นมนุษย์จะกลับมาใช้ไม้ใช้หิน ในการสู้รบกัน ความหมายคืออะไรครับความหมายคือไอน์สไตน์ได้ทำนายไว้แล้วครับว่าถ้าสงครามโลกครั้งที่สามเกิดขึ้นโลกจะราบเป็นหน้ากองจากทฤษฎีสัมพัทธภาพครับ เห็นยัง แต่พอทำไมโลกราบเป็นหน้ากองพวกเราตายหมด มนุษย์หลังยุคของเราก็ทำไมครับกลับมาเอาก้อนหินฟาดหัวกัน เข้าใจยังไอน์สไตน์นี่เก่งมากนะ อ้าวต่อไม่ไปเรื่องไอน์สไตน์ได้ไงนี่ไง นี่ไง SUN Sun ไงอ้าวพร้อม น้องครับเสาโทรเลขครับ เก่งนะ เก่งเก่งเก่ง วัดยาวนะวัดความยาวของเงาตัวเองได้ 2.5 เมตรถ้าแดงสูง 150 เซนนะครับเสาโทรเลขจะสูงเท่าไหร่ ความยาวของเงาเสาโทรเลข นะครับ เป็น 15 เมตร เงาตัวเอง เงาตัวเอง นะ ถ้าแดงสูง 150 เซนเงาของแดงสูงเท่าไหร่ 15 เมตรขอเปลี่ยนเป็นเซนนะ น้องแดงสูง150เซนเขาถามว่าเงาของแดงจะยาวเท่าไหร่ โอ้โห พี่ว่ารูปไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ปิ้ว เอาตึกออกเอาเสาโทรเลขออกนิดนึง <laughs> นี่ไงน้อง เสาโทรเลขเนี่ยสูงนะ15เอ้ยไม่ใช่ 2.5 2.5 นี่คืออะไรน้อง 2.5 นี่คืออะไร 2.5 นี่คือกี่เซน250เซน พี่เบรกแค่นี้ก่อน พี่เบรกแค่นี้ก่อนเอาใหม่เสาโทรเลขสูง 2.5 เมตร เฮ้ย หลับแล้วโทษทีเสาโทรเลขโทรถาม โทษว่าทำไมเสาโทรเลขเตี้ยจัง น้องครับโทษที เงาตัวเองต่างหากที่เป็น 2.5 เมตรก็คือ 250 เสาโทรเลขสูง x ลองตั้งดู ใหญ่ต่อเล็กเท่าใหญ่ต่อเล็กใหญ่คือ x เล็กคือ 150 เท่ากับใหญ่คือ 1,500 เล็กคือ 150 นักวิทยาศาสตร์ที่พี่ชอบที่สุดก็คือไอน์สไตน์ ก็อย่างที่บอกนะว่า ตั้งแต่มีมนุษย์อุบัติมาเนี่ย ไอน์สไตน์เป็นคนที่อัจฉริยะที่สุด ครับ หลับเลย <laughs> ใหญ่ต่อเล็กเท่ากับอะไรใหญ่ 1,500 ต่อเล็กเท่าไหร่ 250มัวแต่นึกเรื่องราวของไอน์สไตน์จนผิด x เท่ากับ 1,500 หารด้วย 250 อีกวาทะหนึ่งที่น้องอาจจะเคยได้ยินนะครับไอน์สไตน์บอกว่า จินตนาการสำคัญกว่าความรู้ จินตนาการสำคัญกว่าความรู้ไม่รู้เคยได้ยินหรือเปล่า วาทะนี้เกิดขึ้นได้ไงวาทะนี้เกิดขึ้นได้โดยการที่เขาเนี่ยทดลองทฤษฎีสัมพัทธภาพเนี่ยในห้องสี่เหลี่ยมแคบๆห้องทดลองเขาเป็นห้องสี่เหลี่ยมแคบๆจริงๆเนี่ยทฤษฎีสัมพัทธภาพเนี่ยต้องใช้เนื้อที่ หลาย หลายนี่คือไม่รู้หลายหลายร้อยไร่หรือว่าอย่างไรพี่ก็ไม่รู้เหมือนกันเพราะว่าพี่ไม่เก่งวิทยาศาสตร์แต่ไอน์สไตน์เนี่ยคิดทฤษฎีสัมพัทธภาพโดยไม่ต้องทดลองอะไรมากเลยครับแค่จินตนาการครับว่าอย่างนี้อย่างนั้นอย่างนั้นอย่างนี้ นะครับ ไออย่างนี้อย่างนั้นอย่างนั้นอย่างนี้พี่ก็ไม่รู้เหมือนกันครับน้องว่าเป็นยังไงพี่ได้แต่เก็บสาระของประวัติไอน์สไตน์มาเล่าให้ฟัง นะเป็นยังไงนี่น้องไปอ่านนะไปอ่านพี่ก็ มีความรู้แค่นี้นะครับพี่ยังต่ำต้อยนะครับ25 คูณ 1 25 คูณ 6นะครับ150 คูณ 6ครับได้อะไรครับ x เท่าไหร่ครับ900เซนครับน้องครับ900เซน900เซนคือกี่เมตรครับตอบครับเสาโทรเลขสูง9เมตรประมาณตึก3ชั้น ชั้นหนึ่งประมาณ3เมตรโอเค